ขอบคุณครับ
เรียนเชิญที่เซตฝ่ายชายนะครับบริเวณด้านหลังนะครับ
นี่นะครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาแล้วนะคร
ในเซตที่หนึ่งจะเป็นั
บ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับร่วมกับ
สวยที่สุดในงานเลยวันนี้
ทีมงานหมอลำและ
นะครับ
ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะครับ
ครับในโอกาสนี้ครับผมจะขอเรียนเชิญครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชันชัยพันทองนฤพลท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นประธานในพิธีได้ให้เกียรติในการบันทึกภาพร่วมกันและขอเรียนเชิญครับท่านเสดามลาสายวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นครับได้ให้เกียรติในการบันทึกภาพร่วมกันในครั้งนี้ครับเรียนเชิญท่านอาจารย์อ้นแคนเขียวด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
โอ้โหวันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ทุ่มทุนสร้างมากๆครับทุกคนขึ้นมามุมสูง ให้กับทุกคนได้เห็นกันเลยนี่อีหลาน้อยของเรามาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาในชุดไทยประยุกต์สวยๆเลยนี่ นี่ก็จะเป็นเหล่าบรรดาพี่ๆทุกคนงานยิ่งใหญ่อลังการ
เซตที่หนึ่งครับคณะผู้บริหารเชิญตรงกลางเลยนะครับ
เรียนเชิญบอสโจด้วยนะครับบอส
มากๆนะครับ
ขอเชิญบอสโจเลยนะครับ
โจยมนินทร์ครับท่าน
เป็นพิธีไหว้อ้อยอครู
เจ้าภาพใหญ่ของเรา
ตรงกลางเลยไหมครับเรียน
ตรงกลางเลยครับ
นะครับ
เชิญเลยครับ
น้องโซเฟีย
ร่วมกับท่านอธิการเลยครับเชิญครับ
ฝรั่งน้อยแล้วก็น้องหมิวแล้วก็พ่ออาชิตะ <laughs> คลิปนี้เดี๋ยวลงเลย
นี่คือเซตภาพประวัติศาสตร์นะครับที่ น้อยครั้งหรือว่าไม่บ่อยนักที่เราจะได้เห็นภาพภาพนี้นะครับ
<laughs> คลิปนี้เดี๋ยวลงเลย ยิ่งใหญ่มากๆยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็จะเป็นอ่าคอนเสิร์ต
เดี๋ยวหลังจากอัญเชิญเทพเทวดาเสร็จนะครับเราจะได้มีการบันทึกภาพเซตใหญ่ของพี่ๆหมอลำเรื่องต่อกลอนนะครับที่สวมชุดเพชรมาอย่างสวยงามในวันนี้เป็นภาพเซตใหญ่ร่วมกับพี่ๆนักแสดงทีมงานนักแสดงจากคายอ้อแล้วก็พ่อครูแม่ครูอีกหนึ่งเซตนะครับครับสมบูรณ์เรียบร้อยสวยงามนะครับทุกสื่อทุกสำนักครับนี่คือภาพประวัติศาสตร์ที่ทุกท่านจะไม่ได้เห็นอีกในปีนี้แน่นอนแต่ต้องเป็นปีหน้า
งานแบบยิ่งใหญ่ อุ๋งอิงให้น้องบ๊ายบายก่อน
ใช่ครับ
อ่า
บายบายอยู่อุ๋งอิงบ๊ายบาย
เพราะหนึ่งปีเรายกอ้อหนึ่งครั้งเท่านั้น
หนึ่งปีหนึ่งครั้งนะฮะยกหลายเทือกคนสิว่าหลายอ่อนเนาะ
ใช่ครับ อ่าแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์เพราะว่าทุกวงหมอลำวันนี้มารวมกันแล้วก็ยกอ้อร่วมกันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
อ่า นะฮะต้องขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจดีของเรานะครับบอสโจให้คำมั่นสัญญาแล้วว่า
ว่า
ปีหน้าจัดอีกแน่นอน
ขอเสียงปรบมือให้กับบอสโจอีกหนึ่งครั้งครับ
ประกาศ
ประกาศประกาศแล้ว
ยิ่งใหญ่มากดูสิทุกคนยิ่งใหญ่มาก
ประกาศแล้ว วันนี้ครูมาทุกครูเลยแน่นอนว่าคายอ้อไม่ต่ำกว่าพันล้านแน่นอนนะฮะ
ถูกต้องนะครับซึ่งทางพิธีกรก็เตรียมตัวแล้วสิบเอ็ดนี้
แน่นอนครับ
ที่เพิ่งเห็นพิธีไหว้นะ
สวยงามครับขอบพระคุณครับอ่ะเรายังมีเซตหนึ่งนะครับเซตเครือข่ายนักศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากอัญเชิญเทพเทวดากลับจะขอเรียนเชิญพี่ๆนะครับที่สวมชุดเพชรนะครับได้ร่วมบันทึกภาพเซตใหญ่ด้วยกันเนาะ
ขอบคุณครับ ใช่ครับซึ่งในเซตนี้นะครับจะประกอบไปด้วยทางนายกสมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่นครับหน่วยงานที่ร่วมส่งเสริมกิจกรรมร่วมกับศูนย์ศิลปวัฒนธรรม
สู้กันสู้กัน
ครับ
พร้อมด้วยเครือข่ายบุคลากรด้านศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับสมาคมหมอแคนจังหวัดขอนแก่นชมรมนาฏศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้จากหลายๆภาคส่วนได้มาร่วมในกิจกรรมของเรานะครับ
น้อง YouTube น้อง YouTube
สวยงามครับ
<laughs> น่าจะได้ลูกพ่อนะนี่ลูกพ่อหมอลำน้อย หมอลำน้อย
ขอบพระคุณทุกท่านครับ ในโอกาสนี้เรียนเชิญพ่อครูแม่ครูนะครับ ท่านประธานในพิ
สองฝ่ายครับจะเป็นฝ่ายแรกจะเป็นหมอลำฝ่ายชายนะครับ จะได้ยกขันนะครับ ยกอ้อยอครูนะครับของครูบาอาจารย์
ช่วงนี้ ครับขอมอบหน้าที่ให้กับท่านโฆษกด้วยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิลูกหลานอ่านตามเด้อเปรียบคือผู้แสงไตใสส่องให้ผองชน เกิดเป็นคนอย่าลืมครูหมู่นักล่ำให้จำไว้ มีปัญญาหากินได้ไผลืมครูลบหลู่เพิ่น ถึงสีสูงเจินเทินกะย่อให้ใหญ่สูง ให้บรรจงสิบนิ้วตั้งเทียงวันทนั่ง กราบครูบาบุญคุณผู้เป็นครูเขา ให้จำเอาคำสอนสี่เดินทางดีสร้างคุณค่า สิได้สูงใหญ่กล้าภายหน้าสิหุ่งเฮียง
เดี๋ยวอุ้มอิมจะพาทุกคนไปดูมุมสูงดีกว่านะครับ
แล้วจากนั้นน้องๆจะได้รับชุดจากพ่อครูแม่ครูขึ้นวางไว้บนโต๊ะครูใหญ่เพื่อเป็นการสักการะครู
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดู
ครับ
มุมสูงกันเลย
เสร็จแรกแล้วนะครับที่ศิลปินฝ่ายชายก็จะได้พักผ่อนสักครู่หนึ่งก่อนที่จะได้บันทึกภาพรวมนะครับ
ยูทูบเบอร์เพียบนะครับ
เรียบร้อยครับ
นี่ยูทูบเบอร์พ่ออาชิตะเพียบนะครับ
ที่ศิลปินฝ่ายชายนะครับมุมด้านซ้ายมือครับ
มุมนี้มุมนี้เห็นชัดกว่า ใช่เป็นมุมนี้นะ
ครับเชิญเลยครับสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ลำดับต่อไปครับเป็นพี่ๆศิลปินฝ่ายหญิงเรียนเชิญเลยครับ
ตอนนี้จะเป็นพิธีไหว้อ้อยอครูนะครับทุกคนก็ อาจจะมีศิลปิน นะครับหมอลำที่มายกอ้อนะครับทุกคนก็คือเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ขลังมากๆเลยทุกคนก็ มีพ่อครูแม่ครูมาเพียบเลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เปรียบคือคู่แสงไตใสซองให้ของชน เกิดเป็นคนอย่าลืมครูโมนาพังให้จำไว้ มีปัญญาหากินได้ไผลืมครู่ลบหลู่เพิ่น ถึงสิสูงเจินเทินบ่น่านแท้สิต่ำลง ให้บรรจงสิบนิ้วตั้งเทียงวัฒนัง
มุมนี้ดีมาก
กราบบูชาบุญคุณผู้เป็นผู้เข้า
ยิ่งใหญ่อลังการ
ให้จำเอาคำสอนสี่เดินทางดีสั่งคุณค่า
มากๆเลยนะครับ
สิได้สูงใหญ่กาภายหน้าสิหุ่งเฮือง สาธุ สาธุ สาธุ
Yes น้อย <laughs> ไหนไม่เฟซพ่อ
ครับตอนนี้พ่อครูแม่ครูจะได้ให้โอวาท
เห็นเห็นแต่คุยกับผู้สาว
พี่ศิลปินฝ่ายหญิงนะครับ นะฮะพ่อครูแม่ครูเพิ่นกสิให้แต่แนวดีๆเนาะคุณน้องฝอนเนาะอำนวยพรแต่แนวดีๆสิ่งดีๆรับขันแล้วนั่นคือครูบาอาจารย์ เพิ่นรับการเคารพ
ครับ
จากศิษย์ไว้แล้ว
เป็นสิริมงคลจากครูที่ได้มายกอของครูบาอาจารย์นะครับ
อ่ะบัดที่นี่พี่ๆอย่าฝ่าลูกเด้อพี่ๆเซตผู้หญิงหันหน้าไปทั้งพุ่นครับบัดนี้เฮาบันทึกภาพรวมกันก่อน
ครับ
นะครับเรียนเชิญพี่ๆเซตชายนะครับได้บันทึกภาพร่วมนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะยืนแทรกแถวด้านหลังเลยแล้วก็ในเซตนี้ก็จะได้เรียนเชิญนะครับท่านท่านผู้บริหารร่วมบันทึกภาพด้วยนะครับ
อันนั้นใช่ น้องหมิวรัชดาพรไหมฮะ เหมือนน้องหมิวเลยใช่ไหม คือใส่ชุดเขียวครับแท้
เดี๋ยวรอพี่ๆศิลปินสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อเสร็จสิ้นการบันทึกภาพรวมแล้ว
นางไม่เห็นอันนี้คือน้องหมิว
เราก็จะมีเซตที่บันทึกภาพรวมเซตใหญ่ด้วยนะ
ใช่
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะจัดเซตกันสักครู่หนึ่งและหลังจากเสร็จสิ้นตรงนี้เราจะได้เป็นการอัญเชิญเทพเทวดากลับสู่ขึ้นวิมานสวงสวรรค์เป็นการอัญเชิ้ญครูกลับเสร็จสิ้น
น้องหมิวรัชดาพรนะทุกคนนางยักษ์ของเราอุ๊ยอุ๋งอิงมาแล ว
เราให้การเสร็จสิ้นพิธีอย่างเป็นทางการครับ
พิธี ใช่ครับ